ปล่อยน้ำให้ไหมเขาก็หาว
ออกมาแล้วอุ้ยตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ มีอีกบ่ อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งวื้อ นี่พี่น้อง
ผักกีฬามันมัน
สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้านี้ตามลุงเบียร์มาย่ามบางลั่นค่ะ มาย่ามเอียนหรือปลาไหลนั่นเองนะคะ ไปลุ้นกันค่ะว่าสิมานบ่ค่ะ โอ้ยหนทางยาวไกลพี่น้อง โอ้ <laughs> ลุงลงไปหาบางลั่นแล้วค่ะ นั่นเด้มัน ได้ขึ้นมาแล้ว
ไหนไปเป็นพอตัว มันบอกเขาเลย
อันนี้บ่หมานค่ะ เขาไปใส่หมองใหม่ วัว <laughs> ผักกีฬามัน
แสลงลง หานี่มาไทยก็ตกน้ำ โอ้ กระแลกลงนี่
อันนี้ถือไปงานค่ะ ก็จากสิได้อยู่ไปเทเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งโต เอียน
บ่อน้ำบ่อ ให้อะไรหัวโปก
อยู่นี่แหละ
ถ่ายกู กูบ่เห็น
ผมเอา บ่ได้จอลงไปไก่เด้อค่ะ อยู่เทิงฝั่ง
ไปที่ไหนดีวะ โอ้ตาย
หมานอยู่แม่นบ่บังนั่นหมาน ไป ตอนนี้กำลังย่างเดินทางกลับบ้านค่ะ <laughs> หมานอยู่ค่ะ ได้อยู่ แต่น้องแป้งบ่ฮู้กินเนาะค่ะ บ่ฮู้กินนำเขา อันเอี่ยนนี่ ปลาไหลนี่ บ่ฮู้กินค่ะ มาเบิ่งเพิ่นซื่อๆ หมู่พี่หมู่ไอ้นี่เพิ่นฮู้กินอยู่ค่ะ หมู่ลุงหมู่บ่าวสุวิทย์เพิ่นก็กินดี หมู่ลุงอยู่กรุงเทพฯเพิ่นก็กินไหมคะจั่งซี้ ก็เลยมาใส่หากินหายากค่ะ ยามนี้มันอึดมันอันนี้เนาะ ลุงเบียร์นี่ก็เป็นพี่ชายแท้ๆของน้องแป้งเนาะค่ะเนาะ เอ้ย ได้มาเบิ่งเพิ่นไหมค่ะ เป็นพี่ชายแท้ๆ แต่เอิ้นลุงเพราะว่าอันมีครอบครัวไปหมดแล้ว เพิ่นก็พาเอิ้นจั่งซั้นไหมค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้เฮากำลังสิกลับบ้านแล้วค่ะ กำลังย่างกลับบ้าน ไปลุ้นกันอยู่เฮือนค่ะ ว่าสิได้จักโตเนาะ <laughs> กลับแล้วค่ะ ตอนนี้ หมานอยู่สองบั้งค่ะ ถ้าเบิ่งไปเทออกสิเป็นโตจะได ว่าสิหมานสิหมาน พอเขย่าเบิ่งแล้วเหลืออยู่แค่สองบั้ง <laughs> มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว หมานบ่นี่ ไอ้เทเลย ไอ้เบิ่งมันหมาน โอ้ย นั่นเห็นหางเหรอ บ้า คือออกยาก แสดงว่ามีหลายโตค่ะ แน่นกัน อุ้ย นั่นออกมาแล้ว อุ้ย
บอก
เอ้ย พี่น้อง เบิ่งสิล่ะ
เอามาก่อน
หมานค่ะ อุ้ย ได้ตั้งสาม เหยื่อตอนนี้ก็สิเป็นบักหอยค่ะ บ่ได้ไปกลนกะปู เพราะว่าคันแม่นใส่กะปูมันสิเข้าดี เน่า ใช้เหยื่อเน่า เบิ่งอีกบั้งนี่ค่ะ เป็นจะได
หลุดเข้าไปคือเก่า โอ้ย
โอ้ย ออกมาแล้ว อุ้ย ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ มีอีกบ่ โอ้ย มีอีกตัวหนึ่ง วื้อ นี่พี่น้อง หมานๆค่ะ ได้จักตัวนี่เฮ้ย
หา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัว โอ้ หมานคัก โอ้ย เหม็นเน่า เหม็นเน่าเหยื่อ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปยามเอี่ยนนำลุงเบียร์เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตอนบ่ายค่ะ สิพาไปล้างบ่อปลาเนาะ บัดทีนี้ ล้างบ่อปลาแล้วก็สิเลือกเอาตัวใหญ่ๆมันมากินค่ะ ตัวที่เหลือก็สิปล่อยลงคืนเนาะค่ะ ถ้าไปเบิ่งนำกันค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศการจับปลาในกันเนาะค่ะ
สวัสดีครับ ผมบ่าวสุวิทย์ครับ นอนนาสูบปลามื้อนี้ สูบได้ด้นแน่แล้วล่ะ ยังพันบก จักสิเหลือหลายบ่ โตใหญ่บ่ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ค่ะ เครื่องสูบเฮา ใส่มินิค่ะ สิบกง่ายบ่บุนี่ สูบลงเขาใส่เขาพอดีเลยค่ะ เขาบ่มีน้ำ สูบน้ำใส่เขาไปได้โตค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มบกไปแน่แล้วค่ะ เพื่อสิได้จับ โอ้ย สิมืดบ่น้อ สิได้เห็นปลาบ่น้อพี่น้องเอ้ยนี่ ไอ้ปลา ปลาอิหยังตัวน้อยแท้ โอ้ย
ตกน้ำ
น้ำเริ่มบกแล้วค่ะ เริ่มเห็นโตปลาแน่แล้ว
ปลาตะเพียน
มันนอกบ่
นี่
ปลาตะเพียนน้อย
มันใหญ่เลย
บกแล้วค่ะ นี่ก็สิเลือกจับเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันล่ะค่ะ ตัวน้อยก็สิปล่อยต่อ นี่ปลาดุกใหญ่
ปลาตะเพียน
เอ้า แม่หาครกตักมาให้เขาแน่
อันนี้ทำนี่ว่า เอาไปถอด
โตกำลังถอด
กำลังเกี่ยง
จับมาโซ่แน่จักโต
แม่
แม่ไปซื้อ แม่ไปซื้อปลานิลมาถอดให้กิน มาป้าเนาะ ไปไหนเกาะ มาเบิ่งปลานี่
แม่
มาเบิ่งปลานี่
แม่ กินก่อน
โตมันบ่ใหญ่เด้อค่ะ สงสัยหัวอาหารบ่พอ
หัวอาหารให้มันหน่อย
พอได้กินอยู่
กินหัวอาหารกินหน่อย
ก็สิคัดเอาแต่โตสีใหญ่ๆแน่ล่ะค่ะ พอกินได้ มันก็สิปล่อยลงคืน ถือว่าล้างบ่อไปนำเนาะค่ะ ตอนนี้ก็จับปลาเรียบร้อยแล้วค่ะ คัดแยกตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยก็เอาปล่อยลงบ่อพี้คืนค่ะ บ่อนี้สิเอารุ่นใหม่ลง ปล่อยลงบ่อพี้ เลือกไว้แต่พอกินค่ะ บ่ได้ขาย เลือกไว้น้อยๆ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ คาแต่ยากอยู่ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเปิดฟ้าวเบื่อฟ้าวนายฟ้าวหนีกันเด้อค่ะ อยู่เป็นหมู่กันก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้กันก่อนเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เทื่อหน้าเฮาสิไปเบิ่งอีหยัง เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังก็ท่าลุ้นนำกันนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องแป้งเนาะค่ะ ทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กินน้ำฮ้อน